พร้อมได้ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยและกราบพระพร้อมๆกัน มะยังพันเต ปฏิปยุคานิ ปัจจตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ เตมาสัง พุทธัสสะ ปูสนัฏฐายะ อิมัสสมิง อาวาเส ภิกขุสังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนจำนำพรรษาผู้นี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ในอาวาสนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดไตรมาสนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ เทียนจำนำพรรษาผู้นี้
คาราอุปาทวยธรรมิโน
ยกถวายหลวงพ่อ โยมช่วยรับต่อด้วยผู้ที่สามคุณปารมีวงศ์พยัคฆ์ให้โยมหมอพรเป็นตัวแทน จากจังหวัดเลย
เตรียมตัว
จังหวัดเลย 1 2 3 สา
สา
ธุ สำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วนะปัจจุบันนี้ก็เลยได้ใช้ไฟไม่ต้องกลัวไฟตกแล้ว เดี๋ยวหลวงพ่อจะรับถวาย สาธุ
ขอถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์สำราญ หัวหน้าสายคณะท่านพระอาจารย์มหาลำพันธ์เจ้าคณะอำเภอ เปรียญธรรม9ประโยค พระสงฆ์เถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ญาติโยมที่ นับถือ ด้วย ความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้มาถวายธูปถวายเทียนเข้าพรรษา มัคคนายกไม่ใช่เทียนจำนำพรรษานะ ถ้าจำนำแปลว่าฝากไว้ เทียนที่ถวายผ้าก่อนเข้าพรรษาเขาเรียกว่าผ้าอาบน้ำฝนวัดสิกสาธิกาหรือผ้าอาบน้ำฝนผ้าอาบน้ำฝนถวายก่อนเข้าพรรษา10 วันยังใช้ไม่ได้เพราะยังไม่เข้าพรรษา พอวันแรม1 ค่ำเดือน 8เป็นเข้าวัด สาธิกาหรือฤดูฝนพระจึงอธิษฐานใช้ได้เขาเรียกว่าผ้านี้เรียกว่าผ้า อาบน้ำฝนเพราะเอาถวายไว้ใช้ในฤดูฝน ส่วนผ้าจำนำพรรษาคำว่าเดิมทีไม่มีผ้าจำนำพรรษาเดิมทีเรียกว่าผ้าอานิสงส์พรรษา แต่ว่าญาติโยมมีศรัทธาเลื่อมใสอยากถวาย แต่ว่ายังไม่ออกพรรษาพระก็รับไม่ได้ โอ้โยมเสียใจเรื่องนี้ก็ดังถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทราบเหตุก็อนุมัติให้ทหารจะออกรบถวายผ้ารีบด่วนผ้ารีบด่วนภาษาบาลีเรียกว่าอเจลกะ อาเจลกะจีวรแปลว่าผ้ารีบด่วนถวายไว้ก่อนออกพรรษาเขาเรียกว่าแต่ยังใช้ไม่ได้เพราะยังไม่ออกพรรษาเรียกว่าผ้าจำนำพรรษา คือยังไม่ออกพรรษา ต่อมาหญิงท้องแก่คนป่วย จะมาถวายพระพระก็ไม่รับ พระพุทธเจ้าทราบเหตุก็เลยอนุมัติให้ถวายผ้ายังไม่ออกพรรษาแล้วผ้าจำนำพรรษา อันนี้ฝากญาติโยมไว้นะ ถวายเทียนพรรษาอานิสงส์ ที่พระพุทธเจ้าตอบปัญหาแก่เหล่าเทพเทวาในเทวตาสังยุต คนที่บูชาเทวดาสงสัยปัญหาว่าให้อะไรชื่อว่าให้แสงสว่าง เทวดานิยมสงสัยเหมือนกับมนุษย์ เทวดาเนี่ยเขานอนเวลาไหนโยมว่า ก็นอนเวลาหลับ ไอ้พูดอย่างนี้เหมือนกับเล่นลิเกไม่ใช่ ขนาดไปประเทศนอร์เวย์นะญาติโยมโลกไม่เคยหลับ อาตมา พระอาทิตย์มาตก 5 ทุ่มครึ่ง แล้วมันไปสว่างตี 1โยม เวลาเที่ยงคืนน่ะเหมือนกับ5 โมงเย็นบ้านเรา อาตมาถ่ายรูปไว้เหมือนกันกับกลางวันโยม อาตมาก็มีโอกาสได้ไปที่ภูเขาเอล ภูเขาเอลที่เทือกเขาหิมาลัยคุณนะโยมนะ ไม่มีสิ่งใดที่สำเร็จได้มาสมปรารถนาเพราะความปรารถนา ขึ้นชื่อว่าผลทั้งหลายเนี่ยเกิดมาจากเหตุ เหตุเนี่ยคือการกระทำการบูชาดอกไม้ธูปเทียนการถวาย ประทีปบูชาพระรัตนตรัย มีเทวดามาสงสัยปัญหาแล้วไปถามพระพุทธเจ้าอยู่ในกินทัตสูตร กินทัตสูตรสูตรที่พูดถึงเรื่องการให้อะไรแต่จริงๆมันมีถึง6อย่าง ให้อะไรชื่อว่าให้อายุให้อะไรชื่อว่าให้วรรณะ ให้อะไรชื่อว่าให้ความสุขให้อะไรชื่อว่าให้แสงสว่าง ให้อะไรชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อะไรชื่อว่าให้สิ่งอันไม่ตาย ขอข้อเดียวนะพอมาวันนี้เวลารวบรัดตัดใจความท่านบอกให้พูดท่านอาจารย์มหาลปันให้พูดนิดนะ ขออีกนิดนึง พระพุทธเจ้าตรัสตอบปัญหาแก่เหล่าเทพเทวาว่าปฏิโปโหติจักขุโธ ผู้ใดให้ประทีปบูชาผู้นั้นชื่อว่าให้จักษุคือแสงสว่างเพราะฉะนั้นในเทศกาลเข้าพรรษาญาติโยม นำเทียนไปถวายพระ ให้ท่านได้จุดในเทศกาลเข้าพรรษาเขาเรียกว่าเทียนพรรษา เอาธูปก็ดีเอาเทียนญาติโยมฉลาดในการทำบุญ โยมจะถวายทุกวันก็ได้แต่โยมเนี่ยมีกิจมากมีภาระมากเรียกว่าพหุกิจจาพหุกรณียา มีกิจมากภาระมากที่จะต้องทำญาติโยมเลยถือโอกาสเวลาพระเจ้าพระสงฆ์เข้าพรรษาก็เลยไปซื้อเทียนมาถวายพระ ให้พระได้จุดบูชาตอนเช้าเมื่อบุญเกิดขึ้นแก่พระเจ้าพระสงฆ์ที่บูชาพระในตอนเช้าบุญนั้นก็สะท้อนย้อนกลับไปถึงโยมเจ้าภาพผู้ถวาย พอถึงตอนเย็นพระเจ้าพระสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บุญกุศลเกิดขึ้นแก่พระเจ้าพระสงฆ์เหล่านั้นบุญนั้นก็สะท้อนย้อนกลับไปหา โยมผู้ถวาย เวลาถ้าเกิดพระจุดตลอดพรรษาพระได้บุญตลอดพรรษาและโยมก็ได้ บุญตลอดพรรษาเขาเรียกว่าเตมาสักวัสสานิสิ้นตลอด3 เดือนเนี่ยญาติโยมเหมือน ทำบุญฉลาดในการทำบุญเหมือนฝากธนาคารเอาไว้ ธนาคารที่เราฝากครบเดือนก็ออกดอกออกผลให้เราใช้ฉันใด คนฉลาดทำบุญท่านพระอาจารย์สำราญท่านพระอาจารย์ มหาลำพันธ์และครูบาอาจารย์หลายรูปที่มาวันนี้น่าปลื้มใจ ท่านเป็นผู้นำทางด้านจิตทางด้านวิญญาณ ท่านมีบุญแล้ว นำญาติโยมมาสร้างบุญ และมาสร้างบุญในวัดนี้เป็นวัดไม่ใช่วัดธรรมดาวัดดงเย็น เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมที่ครูบาอาจารย์เป็นประธานนำหัวหน้าได้ถวายธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยผ้าอาบน้ำฝนแก่วัดวิปัสสนาดงเย็นอาตมาภาพปลื้มใจอนุโมทนาสาธุการและจะไม่ได้เอื้อนเอ่ยเผยนามญาติโยมก็จะไม่รู้ ก๋วยเตี๋ยวที่ทำนั้นบุญช่วยนะโยม ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยธรรมะคลายทุกข์ สองก๋วยจั๊บนี่ประธานนั่งมันยิ้มอยู่ในโยมอร่อยหรือไม่อร่อยก็นี่หลวงพี่สลายุทธสิริสาโลประธานใหญ่ มอบบัญชาการให้ผู้จัดการคือโยมแม่ต้อย เป็นคนทำก๋วยจั๊บ มาถวายญาติโยมมาเลี้ยง อร่อยไหมโยม อร่อย ถ้าจะให้ดีก็มาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ มันทอดแป้งทอดพริกต้มพร้อมกับพี่น้องญาติมิตร ลูกศิษย์หลวงพี่ต้น แล้วก็ร้านคุณเฮงคุณวินเอาไอศกรีมมาไม่รู้ทั่วถึงหรือเปล่า อันนี้ก็ขออนุโมทนาและข้าวผัดโทษหลายอย่างมีทอดของคนไทยเลาะ มีทอดยังไงก็ไม่รู้ ก็ที่กล่าวมาทำให้งานนี้รู้ลงไปเองต่อไปก็จะได้ฟังพี่ต้นก็ขออำนวยอวยพรนะ วันนี้ก็ถือว่าได้กินข้าวอิ่มเราจะได้ไปต่อก่อนจะได้ไปรับพรแล้วก็ฟังหลวงพี่ต้นให้ปราศัยหน่อยแล้วก็จะรับพร ขออานุภาพแห่งคุณกุศลคือคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้จงดลบันดาลประทานพรให้คณะท่านพระอาจารย์สำราญอาจารย์ลำพันธ์พร้อมคณะพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดญาติโยมที่มาร่วมกันถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝน9 วัดวันนี้ จงมีความสุขกายสุขใจ อยู่ที่ไหนกับใครอย่างใดก็ขอให้พบแต่คนดีมีคนดีชูชุบอุปถัมภ์คนชั่วอย่าได้ก่ายก้าวเข้ามาใกล้ใครคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้ไปทำธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าบุญกุศลที่คุณโยมกระทำนี้จงอำนวยอวยชัยให้เกิดโชคเกิดลาภในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อมีความสุขในร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นปัจจัยนำพาเพื่อความพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
หลวงพ่อพระมหาบุญช่วยปัญญาชิโรหลวงพ่อพระครูเกษมคชรัตน์หลวงพ่อสำราญพระอาจารย์พระมหาลำพันธ์ปุญญามโน เจริญพรโยมพ่อโยมแม่ โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายโยมลุงโยมป้าโยมน้าโยมอาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ทักที่ประชุมก็จะหมดเวลาแล้ว พอดีได้ไปฉันเพลกับหลวงพ่อพระมหาบุญช่วย เลยปรึกษากันท่านยินดี ยินดีรับก็เลยเป็นที่มาของวันนี้พระอาจารย์พระมหาลำพันธ์ก็นึกถึง นะบุญที่วัดท่าพญาจักรช่องลมปีที่แล้วได้ร่วมตั้งกองพระป่าสร้างหม้อแปลงไฟฟ้า3 เฟสเข้าวัดภูจวงแล้วก็จริงๆก็คือได้หลวงพ่อพระมหาบุญช่วยนี่แหละได้เป็นผู้นำบุญงานนั้นด้วยนะได้ สนทนาธรรมในรายการวิทยุได้ตั้งกองบุญกองธรรมกองไฟฟ้าเป็นกองแรกๆเลยเพราะฉะนั้นบุญวันนี้จึงมาเกิดที่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญในพระพุทธศาสนา อนุโมทนาบุญขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับแล้วก็ ญาติโยมนะอาตมาภาพก็ได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะเลี้ยงก๋วยจั๊บ ให้โยมแม่โยมน้องสาวโยมญาติร่วมกันทำมาเต็มที่เลยแล้วก็อนุโมทนาบุญโยมเจ้าภาพทุกคนนะโยมบ้านครอบครัวทีปลาโยมจุกโยมเฮงกล้วยทอดมันทอดมีอีกแล้ว เตรียมขึ้นรถด้วย ทุกท่านเลยไม่ได้ประชาสัมพันธ์วิทยุนะเพราะว่ามีเวลากระชั้นแล้วก็ถ้าคำว่าโรงทานเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งเขาชอบมาถ่ายของ นะก็เลยเกรงว่ามันจะชุลมุนตรงนั้นก็เลยมาแบบ ปุกฉุกแต่คิดว่า คงจะอิ่มน้ำสำราญพอสมควรนะท่านใดไม่อิ่มเดี๋ยวรับที่ส่วน ติดตามคณะไปได้เดี๋ยว บ่ายโมงครึ่งต้องไปแสดงธรรมเทศงานฌาปนกิจศพที่วัดอีกวันนี้ก็งานค่อนข้างรัดตัวกับขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับหลวงพ่อพระครูเกษมของตลาดพระอาจารย์พระมหาลำพันธ์บุญญาปโนอนุโมทนาบุญโยมอาจารย์ธรรมวลีศรีแช่มผู้นำบุญสะพานบุญแล้วก็ทุกท่านเลยนะวันนี้ได้มาทำบุญที่บุญสำเร็จแล้วปลื้มอกปลื้มใจนะทุกท่านขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออีกครั้งครับ
อ้าวญาติโยมตั้งใจรับพรหลวงพี่ต้นเป็นคนให้พร อันนี้หลวงพี่ต้นถวายมาก็เลยจะใช้ก่อน
ขอโอกาสครูบาอาจารย์โยมเจ้าภาพทุกท่านนะที่มาร่วมบุญวันนี้แล้วก็ทุกท่านเลยกรวดน้ำอุทิศบุญรับพรขอโอกาสครูบาอาจารย์กัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง พ ลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสา ทุกขโรกภยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกา อันตรายาปิเวนัสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลา โสทิคาพยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต
สาธุ ใส่กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ